ก็ใช่กันใช่กันครับ วันนี้อยู่กับผมพอสตูดิโอ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เปรตเอ้ยไม่ใช่ E Football สองพันยี่สิบสอง <coughs> เสียงปกติก็ได้ เราก็เราก็จะมาเล่นเกมเกมเมื่อกี้พูดไปแล้ว เจออันนี้ก็เขาอัปเดตใหม่นะเป็นแบบแม่งโคตรแปลกเลย อันนี้มันก็ต้องโหลดอะไรหลายอย่างแล้วก็จะให้เราเลือกนะครับ ก็แล้วแต่มึงนะว่าจะเอาอันไหนอ่ะแต่ผมก็ เอเชียดิเราเป็นคนเอเชียเนาะแล้วเราก็จะเป็นไทยลีกเลย ก่อนเอาอะไรดีเอาอะไรดีอะไรดี มันก็ต้องบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่แล้ว อันนี้มันต้องรหัสใหม่นะครับเพราะว่า ผมเผลอลบรหัสนั้นและช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีผิดก็ต้องมีถูกแต่มีถูกก็ต้องมีผิดฮะ นี่อยู่เนี่ยฟอนต์ใหม่แม่ง โคตรแปลก นี่ได้สามหมื่นดีนะ นี่ได้ได้ยุโรปครับอันอุ้ยได้เจ็ดหมื่นเป็นแสนแล้วเห็นไหมเขาแจกของดี ดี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  เฮ้ยมึงเยอะเกิน เอา หมด นี่เห็นไหมผมสั่งมันหมดปุ๊บนี่หมดเลย แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะ มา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  เอ้ยไม่ต้องครับแต่ก่อนเราจะกดแบบนี้ใช่ไหมแต่รอบนี้เราจะมี Recruit all เรากดเข้าไปเลยมันก็จะรับทั้งหมดให้เราเป็นไงดี บอกเกมนี้ดีใครบอกไม่ดีตบปาก เราก็ มันก็จะให้เราสุ่มนะครับแต่ นี่นี่ต้องกดอย่างนี้นะครับเราเพื่อเราจะได้รับแอนเนี้ยห้าร้อยอัน เนี่ย มันจะขึ้นบอกนะครับ มันจะให้เราดูอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ แต่ไม่ เราไม่สน นี่เราก็ได้แล้วเห็นไหม แล้วก็จะมีอีกอันนึงให้เราสุ่มได้ฟรีก็นี่นี่อันนี้อันนี้เป็นของกองหน้า แต่เราไม่สนใจ นี่เราก็ได้มาแล้วเรียบร้อยตัวจบสกอร์อะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปซื้อ มันก็เป็นแค่ดีอย่างนี้แหละครับแล้วก็แล้วเราก็กดไปอันตามมันบอกมันก็ได้ อืม เนี่ยมันก็จะให้เราเลือกตัวหนึ่งนะครับแต่ เรามีแสนเดียวเรา อย่าเพิ่งไปซื้อเลยดีกว่านะ เพราะว่า ผมเล็งไว้ว่าผมจะเอาเมสซี่แล้วมึงดูราคา แล้วดูตังค์ที่ผมมี ขาดอีกตั้งล้านหนึ่ง อีกตั้งนานไม่เป็นไร อี พี หน้าๆต่อไปเดี๋ยวเราค่อยนั้นก็ได้ นี่ไง มันจะให้เราสุ่มอันนี้ฟรี ถ้าเกิดดวงดีก็จะได้ไอสามตัวเนี้ย ตัวแรกที่เราจะได้ก็เป็นตัวเขาเรียกไอคอนหรือเปล่า ไอคอนเหรอมั้ง ใช่ไอคอน ตัวแรกเป็นกองหน้านะครับ เดียโก้ฟอร์ลัน ตอนอยู่ทีมแอตมาดริด แล้วก็อีกคนนึงก็อะไรไม่รู้เหมือนกัน ชื่อว่าบารี่ แบรี่หรือเปล่า เป็นอยู่ตอนอยู่แมนซิตี้ แล้วก็กิเวน เป็นโกครับ อยู่แมนซิตี้เหมือนกัน เออเออพูดลืมพูด ไอ้บารี่หรือแบรี่นี่แหละ กองกลางนะครับ สุ่มเลย เราตัวอะไรก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเริ่มเล่นเนาะ แต่ถ้าเกิดโชคดีก็อยากจะได้ฟอร์รันนะครับ เพราะฟอร์รันมันดีมากเลยอะ ว่าผมชอบร่างที่มันอยู่กับแมนยูเนี่ยแหละ ตึงพ่อ ไม่อยากจะพูดนะ พูดมาขนาดนี้ก็ต้องอยู่แมนยูอยู่แล้ว นี่นี่ ดีแบบเปิดแบบเปิดฉากแบบโคตรเท่อะ อะไรอะไรอะไร อุ้ยลี สามดาวเองว่ะ มีเปสเชใหม่ใหม่ ใครเอ่ยเบอร์เจ็ดด้วย L O S C ป่ะ L M F นะครับ บัมบ้า ช่างแม่เนี่ย ก็จะได้ เราก็ได้บัมบ้ามาแล้วนะครับ ชื่อมันโคตรแปลก เราก็จะไปสุ่มตัวจบสกอร์เรากัน อ๋อ ยังไม่ได้รับช่างมันตรงนั้นอะ เราออกไปรับก่อนนะ แป๊บนึง แป๊บนึงเนาะ แป๊บนึง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวตัวปักแต่นะ อย่ารีบ อย่ารีบ อย่าเร่งผมนะ มาดูกัน แต่ถ้าเกิดคนดวงดีก็จะได้ คริสเตียนบร คริสเตียโนโรนัลโด เออ ในใจผมผมก็อยากพี่ได้พี่พี่โรนัลโดมากเลยนะ พี่เขาแบบเก่ง แก่แต่เก่งไง สุ่มไปเลย พรีเมียร์ลีก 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 ห้าดาวแมนยู พรีเมียร์ลีก ห้าดาวแมนยู พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกคือ โอ้แม่ง ใครวะ ใครอ่ะ เบอร์สิบเจ็ดอีกแล้ว โอ้ยด้วย อ๋อ คนนี้ จำได้ จำได้อยู่ ชื่อว่า Immobile อืม จำได้ จำได้อยู่ มิ้น เตะปากเตะห้าขวด เราก็เขาให้เราซื้อตัวหนึ่งนะครับ เราจะซื้อตัวแมนยูดีกว่า หาหาก่อนหาแป๊บ ดูดิดีแค่มันแสนสอง ไม่มีตังขนาดนะ ซื้อซานโชเหรอ เออซานโชก็ได้มา แสนหนึ่ง ไปกดอันนั้นทำไมเนี่ย เกียร์แล้ว เออ โอเค เราได้แล้วนะครับ จาดอนซานโชเดี๋ยว ตอนแรกแรกฟีเจอร์มันอยู่ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ไม่ใช่เหรอ มันอยู่ อาร์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ อีบอกนะว่าลังนิกแป้งสลับอย่างนี้อีกแหละอุ้ย ไอ้รับลังนิกมึงโดนเตะปากแน่ แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคน มาต่อครับ มาต่อครับ เกมแพนนะครับ มันจะให้เรากดเนี่ย แบบเราเปลี่ยนตัวนั่นแหละ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ เราก็มาเป็นกองหน้าเลย ของพี่แล้วเรามันสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้แล้วนะ นี่ให้เราเห็นไอ้กลมๆของผมไหม กดไปอันนี้นะครับ ไม่ใช่ทีมสไตล์ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้แหละ แล้วก็เลือกเลือกแผนที่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบ สี่หนึ่งสองสาม อยู่ไหนวะ นี่ นี่เป็น เอ็ม เอฟ ของตัวนั้นผมชอบอยู่แล้ว เราก็จะใส่จาดอนไปนะครับ ตรงนี้หกสิบ ก็หกสิบเหมือนกัน งั้นเอาไปเล่น R ดีกว่า แล้วก็ แอล เอ็ม เอฟ เออ อันนี้ก็ได้ เปลี่ยนอันนี้ก่อน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออก มันต้องให้เรากดออกแล้วมันจะให้เราเข้าไปอีกรอบ นั่นกดสติมา ไม่ไม่ใช่ เรากดไป My Team ผมว่าผมจะอัพอะไร ผมจะอัพชานโชนะครับ อันนี้มันจะให้เราอัพตัวละครนะครับ ผมก็จะอัพซานโชเลย มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าซานโชมันอยู่มันอยู่เว้ย มันตึงโพดอะ มันตึงโพด ปึ๊บ นี่เอาอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องกดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปซานโชครับ เราก็เลือกไป Player Stat ดีกว่านะครับ สำหรับผม อัพไปสักห้าก่อน แล้วก็ส่งสอง ดิบบิ้งสาม ปึ๊บปึ๊บ อย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็อัพ ยิงไปเลยก็ได้ ประมาณนี้ ก็กดไปเลย ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเพิ่มมาให้ จากเจ็ดสิบเก้าเป็นแปดสิบสองนะครับ นี่ก็จะได้แล้ว เอ้ย เจ็ดสิบเก้าเป็นแปดสิบสองก็ถูกแล้วนี่ นี่ไง ก็เป็นเลเวลก็ถ้าเกิดไม่บอกไม่บอก ดูกันไปเรื่อยๆ เราไปเจอในเกมเลยละกัน เอ้ยยังดีกว่า เดี๋ยวรับตรงนี้ก่อนนะครับ สามหมื่นแปด แล้วก็อีกสองอย่าง อ๋อเหรียญฟุตบอล สองร้อยอัน แล้วก็อันนี้ไม่ต้องรู้หรอก อย่างนี้เลยนะ โอเคเราสามารถเล่นได้แล้วครับ แล้วเราไปลุยกันในเกม ไม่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 ช้อนก่อน แล้วกดไปอัน อันเนี้ย อันที่มันเป็นแมนยูเนี่ย ฟิตเฟดเฟดกับบรูโน่ แล้วก็ ซานโชอ่ะ ยืนตรงเนี้ย ไม่ใช่อันกลางอ่ะ ซ้ายสุดอ่ะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย กดเข้าไป แล้วก็นี่มันจะให้เลือกนะครับ สำหรับผม เราเลือกนี้ก่อนได้ เราจะได้ มันจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ สุ่มฟรีของทีมบาเยิร์น นี่นี่ คือสุ่มฟรีหนึ่งรอบเราก็จะได้มา แต่เหมือนมันต้องเล่นสองตา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไป ทีมบุรีรัมย์หรอก นี่ไง ใครอยากเป็นเพื่อนผมแอดมาได้ครับ เพราะว่า จี เอช ยู ไอ เอ็น เอ็น มั้ง นี่ไง เจอบาเยิร์นมิวนิก มิวนิก เลวินากู เน่ ทีมเรา ทีมเรา มาตัวหน้าเลย เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อ เอ็ม เอฟ ไม่ก็สุ่ม เอ็ม เอฟ เอาเนาะ เออ แล้วจะเอาไว้นั่นไปทำไม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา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  ปันปันปัน ทุกคนครับ บ้านผมฟ้าแบบมันครึ้มมาก มันเหมือนฝนจะตก แล้วมันก็น่าจะตกด้วย แล้วพรุ่งนี้ไปเรียนอ่ะ วันเนี้ย วันอัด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 วันอาทิตย์อันเนี้ย อัดวันอาทิตย์ แล้วก็ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ให้นะครับ แล้วกดการตั้งค่าไปก่อน แล้วปรับคาเมล่านะครับ คาเมล่า แล้วก็เลือกเป็นไว้ มันกำลังจะ มันจะไปกับ กับเป็นพอดีเนี่ย มันจะซูมให้เรา ประมาณนี้ก็กำลังพอดีเลย มันก็คล้ายๆเดิมนะ บัมบ้า บัมบ้า อือหือ นันดิสโขก โขกออกแล้วน้อง ยิง อุ้ย เกือบเข้าครับ เอาใหม่ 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 อย่างนี้เดี๋ยวผมจะสอนดัก ผมจะสอนดัก มันจะส่งกลาง นี่ไง อุ้ย แต่เราไม่ทันมันว่ะ โอ้เฮอร์นันเดสขี้โกงไหม จามามูเซล่า ปึ๊บสวยติดเรา เปิดไกลเลยครับเปิดไกลเลย อือหือ ซานโชวิ่งมา ยิงเข้าครับมาดี แล้วก็ดูท่าดีใจของมันปึ๊บสไลด์เข่า เป็นตัว ดี เอ็ม เอฟ ของเราครับก็คือกองกลางตัวรับนะครับยิงได้บ้า เฮ้ยไม่เกรงใจกองหน้าเลยว่ะ โอ้เกินเกินไปเปล่า เออ แบมบ้ามันไม่วิ่งขึ้นมา ถ้าเมื่อกี้แบมบ้าวิ่งขึ้นมานะ อุ้ยทำไมไม่หลุดฮันเดสวะถ้าเกิดหลุดเมื่อกี้นะบอกเลย โดนกู น้อยก็ส่งให้เลวาน เลวานส่งให้พวกเรา สวย ติดกันเองกูชอบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันโดนตีนเพื่อนมึงแล้ว โอ้เกมชิ้นนี้มันมีแฮนด์ลืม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 โทษที โอ้โห สารโชคกูสุดๆแล้วนะเมื่อกี้ยิงไม่เข้าด้วย แต่ไม่เป็นไรครับเราเอาใหม่ได้ นี่สารโชคตัวเปิดด้วยไง เฮ้ยไม่ต้องสอนน้องพี่เล่นเป็นน้อง เปิดให้ใครวะน่ะ โอ้น้อยเออมึงขี้โกงชิบหายเลย เบื่อว่ะแม่ง โหแม่งถ่วงไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็มีหนึ่งประตูวะ อย่างน้อยเราก็ยังมีประตูให้เราอยู่ ปุ๊บนี่ติดติดติดบอกเลยติดติด นี่ส่งไกล โอ้ขี้โกงมากเลย ทำไมกูไม่งัดกูก็ไม่คิดได้ โอ้โหมึงคว้างไกล โคตรเวอร์ บวบนี่โดน โดนโดน ปึ๊บ บึ๊บยิงโอ้โห พ่อมึงเกือบเข้าแล้วเมื่อกี้นิดเดียวเอง ไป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  เอาเฮ้ย กูเห็นแทงขาไปแล้ว โอ้โห สุดยอด เกมนี้ดีนะครับ ไม่ไม่โกงให้เรานะครับ โอ้ มันเบียดอ่ะ ไม่ชอบเลยทำไมต้องเบียดด้วยเตะปาก เงี้ยวติดพวกกูบอกเลยนั่นไงฟ้าไว้ห่า อุ้ยเกือบติดกู บึ๊บโดน น้องโดนพี่ละน้อง เฮ้ยซานโชมึงวิ่งมาดิ ฟึบนี่ไง นี่ไง นี่ thank thank you แชทแอทิต เอ้ย โอ้โหเองส่งอย่างนี้ โคตรเวอร์ ไอ้นี่ทำเพื่อนเสียเอ้ารอดดักแล้วน่ะ อุ้ย มึงมาจิ้มมันเลยออก โครย ฟึบนี่โดนกูอ่า ฟึบนี่มูเลอร์ส่งให้มอยเลอร์แล้วปึ๊บส่งให้มูเซล่าปึ๊บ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  ติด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 จิบหายแล้ว สไลด์นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงทีมกูส่งโคตรดีบอกเลย ปุ๊บนี่ มูลเลอร์ยังเอาไม่อยู่บอกเลยทีมกูสุด ปุ๊บเตะอัดปุ๊บแฉลบนี่อ่ะ เกือบเข้านะถ้าเกิดเมื่อกี้น้อยเออพุ่งไปเข้าเลย คือมันเป็นแผนไงมันเป็นแผนของพี่ที่แบบทำให้แบบใจหายก่อนแล้วก็เอาจริงเลยเนี่ย ปุ๊บ ยิงปุ๊บนี่ไม่เข้าเหมือนเดิมนั่นแหละมัน กระวนกระวายนิดหน่อยนิดนึง เดี๋ยวผมจะโชว์น้องเดี๋ยวผมโชว์เดี๋ยวผมโชว์ จากคำนี้ก่อนเรียกเรียกเรียกมา สวย ฟุบโมงเข้าเป็นนี่ไงโมงเข้าเสา สโมงเข้าหน้าต่างกูเลยเห็นนะเห็นนะ ปึ๊บ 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 ปั่นโค้งโค้ง โค้งโค้งแล้วเมื่อกี้แต่แค่น้อยเออมันกระโดดพอดี ไม่งั้นโอ้ยอ่อนให้เฉยเลยถ้าเกิดเมื่อกี้แบบ อืม เอารอดดาก โอ้โห เกือบเข้า อืมเมื่อกี้ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เฮ้ยโป เต็มเต็มแล้วเมื่อกี้หลอกเลยอ่ะเมื่อกี้หลอกเลยแต่ มันโปไง เออมันโป ถ้าเมื่อกี้มันไม่โปมันก็คงยิงไม่เข้าหรอก โอ้โหมึง เยอะชิบหาย นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ไงมันมันเกี่ยวเกี่ยวโชว์ ฟึบนี่ติดติดติด นี่ไง เฮ้ยน้อยอ้องโปเปล่า ไม่ใช่แล้วทุกคน ผมว่าไม่ใช่แหละ ฟึบนี่บอกเลย ติดกุนานไง มันมาแล้ว โอเคเตะสวย โอเค ได้สองประตูก็พอ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวไปจบเล่นนี้จบแล้วก็ เอาคลิปแบบที่สุ่มได้ลงแล้วกัน บ๊ายบาย